สาม หุ้นเติบโตที่จ่ายปันผล น่าซื้อเพิ่มในเดือนสิงหาคม ประเด็นสำคัญ การเข้าซื้อกิจการของ ดับเบิลยู เอ็ม ช่วยเพิ่มเงินสดอิสระได้อย่างชัดเจน ไอ บี เอ็ม มีพอร์ตสิทธิบัตรด้าน Generative เอ ไอ ที่แข็งแกร่ง ทำให้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการหุ้นเกี่ยวกับ เอ ไอ Delta Airlines กำลังเป็นผู้นำในยุคใหม่ของการทำกำไรในกลุ่มสายการบินเครือข่าย ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีแนวโน้มจะทำผลงานได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากฟื้นตัวอย่างรวดเร็วจากการร่วงหนักในเดือนเมษายน โดยก่อนหน้านี้ก็ทำผลตอบแทนได้ต่อเนื่องกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ แต่เพราะตลาดกำลังร้อนแรง นักลงทุนจึงควรเลือกหุ้นที่มีคุณภาพสูง และมีการเติบโตของกำไรในอนาคตมารองรับมูลค่า หนึ่ง ดับเบิลยู เอ็ม หุ้นที่สร้างรายได้ปันผลได้อย่างมั่นคง หลายคนอาจสงสัยว่า ดับเบิลยู เอ็ม หรือ Waste Management จะเป็นหุ้นเติบโตได้อย่างไร แต่ในความเป็นจริง บริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมนี้สามารถทำผลงานชนะ เอส แอนด์ พี ได้ทั้งในช่วง ห้า ปี และ สิบ ปีที่ผ่านมา แม้ว่าส่วนใหญ่ของกำไรใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย จะมาจากหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ก็ตาม ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ได้สร้างนวัตกรรมด้าน เอ ไอ หรือ Cloud Computing แต่สามารถเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินด้วยโมเดลธุรกิจที่มั่นคงและคาดเดาได้ เมื่อประชากรและเศรษฐกิจขยายตัว ความต้องการเก็บขนและจัดการขยะก็เพิ่มขึ้น ดับเบิลยู เอ็ม ครอบคลุมทั้งห่วงโซ่การจัดการขยะ ทำให้ควบคุมต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพได้ อีกทั้งยังเป็นผู้นำในตลาดสหรัฐ จึงมีศักยภาพขยายส่วนแบ่งการตลาดผ่านการเติบโตภายในและการซื้อกิจการ ในไตรมาส สอง บริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้น ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเติบโต เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และรายได้รวมโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการเข้าซื้อกิจการ ซึ่งทำให้ ดับเบิลยู เอ็ม เข้าสู่ตลาดการจัดการขยะด้านการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูง ก่อนหน้านี้ ดับเบิลยู เอ็ม ซื้อกิจการ Advanced Disposal มูลค่า สี่จุดหก พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบ เพื่อขยายพื้นที่ให้บริการฝั่งตะวันออกของสหรัฐ แม้หุ้น ดับเบิลยู เอ็ม จะมีค่า พี อี ล่วงหน้า ยี่สิบเก้าจุดเก้า เท่า ซึ่งถือว่าแพง แต่บริษัทก็สนับสนุนมูลค่านี้ด้วยกระแสเงินสดอิสระที่มั่นคง ใช้จ่ายปันผล ซื้อหุ้นคืน และลงทุนอย่างต่อเนื่อง ดับเบิลยู เอ็ม ขึ้นปันผลติดต่อกัน ยี่สิบสอง ปี ล่าสุดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลตอบแทนปันผลอยู่เพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะราคาหุ้นขึ้นแรง ปันผลต่อปีคิดเป็น สองจุดหกเจ็ดหก พันล้านดอลลาร์ ขณะที่คาดว่าจะทำฟรีแคชโฟลว์ได้ สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า สรุป ดับเบิลยู เอ็ม เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการหุ้นเติบโตคุณภาพสูง พร้อมปันผลเป็นโบนัสเสริม สอง ไอ บี เอ็ม บริษัทเก่าแก่ที่ยังโตได้ด้วยพลัง เอ ไอ แม้ ไอ บี เอ็ม จะก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด แต่ด้วยการมีบทบาทสำคัญในตลาด เอ ไอ ทำให้ยังมีโอกาสเติบโตสูงในอนาคต พร้อมปันผลล่วงหน้า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ชี้ว่า ไอ บี เอ็ม มียอดสัญญาและคำสั่งซื้อด้าน Generative เอ ไอ สะสมแล้ว เจ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน และจากข้อมูลของ The Motley Fool บริษัทถือครองสิทธิบัตร Generative เอ ไอ มากที่สุดในบรรดาบริษัทอเมริกัน ผลิตภัณฑ์เด่น ได้แก่ Watson X เครื่องมือ เอ ไอ จัดการข้อมูล และ Red Hat Solution เอ ไอ เชิงคาดการณ์และสร้างเนื้อหา ซึ่งคาดว่าจะเติบโตเร็วกว่าเดิม แม้ค่าเฉลี่ย Payout Ratio ห้า ปีของ ไอ บี เอ็ม จะสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่กระแสเงินสดอิสระก็เพียงพอรองรับการจ่ายปันผล สรุป ไอ บี เอ็ม เป็นตัวเลือกดีสำหรับคนที่อยากเพิ่มการลงทุนใน เอ ไอ พร้อมรับปันผลที่มั่นคง สาม Delta Airlines หุ้นสายการบินที่พร้อมเติบโต หลายคนอาจไม่รู้ว่า Delta จ่ายปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับพอร์ตเติบโต อุตสาหกรรมการบินถูกมองว่ามีวัฏจักรผันผวน แต่ Delta ลดความผันผวนนี้ได้ด้วยการเพิ่มสัดส่วนรายได้จากที่นั่งพรีเมียม โปรแกรมสมาชิก และรายได้จากบัตรเครดิตร่วมกับ American Express ในขณะเดียวกัน สายการบินเครือข่ายอย่าง Delta สามารถรับมือต้นทุนสนามบินที่สูงขึ้นได้ดีกว่าสายการบินต้นทุนต่ำ และตอนนี้ทั้งอุตสาหกรรมก็บริหารอย่างมีวินัยมากขึ้น สรุป เดลต้าอาจยังมีความเป็นหุ้นวัฏจักร แต่แนวโน้มระยะยาวกำลังเติบโต จึงเหมาะเป็นหุ้นเติบโตพร้อมปันผลติดตัว ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ